สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับไอหมูทำให้อีดำนะครับหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับหัวเสียได้ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี ครับ ไอหมูงานเข้านะครับอีดำออกมาแช่งเลย เอฟ ซี ครับงานนี้ นะครับอีดำมากล่าวหาครับว่าผมรับเงิน เอฟ ซี มานะครับนะ เอฟ ซี คนไหนให้เงินผมมาครับออกมาแสดงตัวหน่อยนะครับ อีดำใส่ร้าย อีดำใส่ร้ายค่ะ อีดำใส่ร้ายขาหมู แม่แม่คนไหนคะ แม่แม่คนไหนที่โอนตังนะคะให้ไก่ขาหมูนะคะ เออ ไปรายงานตัวกับใหม่ชลวันให้ใหม่ชลวันแฉขาหมูหน่อยค่ะ นะ ตอนนี้อีดำใส่ร้ายค่ะหาว่าไอ้ขาหมูรับเงินผู้ใหญ่ใจดีมานะคะให้เข้าไปฟังนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปฟังแล้วโกรธหัว หัวเสียนะคะว่าไอ้ขาหมูหัวเสียกูจะไปหัวเสียอะไร ก็มึงเอาลูกไปบังหน้า อีดำ <coughs> อ่ะ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่ นิยายเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ นายสี่ ใครใครใครรับเงิน เอฟ ซี แม่แม่คนไหนมา กูมาได้เงินของกูเองกูพูดได้เต็มปากเลยกูไม่อายใคร ใครโอนตังให้ค่าน้ำมันไอ้ขาหมูมาออกมารายงานตัวสิเข้ามาคอมเมนต์สิ กูขายก็พอกูขายของขายกระเป๋า เข้าใจไหมเออกูขายของขายกระเป๋า นะ เออ ขนาดเมื่อวานนี้มีแม่แม่คนหนึ่งโทรมาว่า เดี๋ยวแม่จะร่วมค่าทนายคนใหม่ด้วยไม่เอาค่ะแม่ถ้าจะช่วยผมมาอุดหนุนค่ากระเป๋าผมครับนี่ กูไม่ได้สันดานของเงินคนอย่างกูไม่มีประวัติเรื่องเงินมึงจำเอาไว้ เข้าใจไหม เออ คนอย่างกูไม่มีประวัติเรื่องเงินเงิน เหมือนที่มึงเป็นอีสัตว์ใส่ร้ายกูทำไมแล้วมึงหัวเสียทำไมเนี่ย ฮะ มึงหัวเสียทำไม มึงนั่งร้องไห้ทำไม กูถามมึงหน่อยสิ มึงนั่งร้องไห้ทำไม ฮะ เออ มึงเอาลูกบังหน้าทำไม จัดอันนี้เอาลูกมาบังหน้าความสงสาร อีกไม่นานมันพูดนะอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวไอ้ขาหมูนะไอ้อ้วนไอ้หมูเดี๋ยวมึงก็จะรับกรรม แต่ก่อนที่กูรับกรรมอ่ะมึงรับกรรมไปแล้วแปลงหนึ่งแล้วแปลงสองนะมึงจะรับกรรม นะ ไม่พอนะมันบอกว่าไงนะ มึงจะเดินทางไปไหนเนี่ย นะ กูจะให้น้องผลไม้บังตามึง ชีวิตมึงจะไม่พบแสงสว่าง นะ <laughs> ชีวิต ชีวิต ชีวิตในขาหมูนะสิ ชีวิตในขาหมูนะ ชีวิตในขาหมูจะไม่พบแสงสว่างเลย กูอะไรแล้วมึงทำพี่ใจดำมึงจะมาโกรธกูทำไมนะ ก็มึงไปท้าทายระบบไอ้ขาหมูมันนะ ขาหมูมันก็เล่นในเนี่ย แล้วเนี่ย มึงก็ออกมาพูดเลยเรียกร้องความสงสารเนี่ยมึงหากูไป นั่นมึงเนี่ย เออหากูไปกลั่นแกล้งมึงกูบอกแล้วว่ากูทำในฐานะพลเมืองดี มึงจะเอาน้องผลไม้มาบังหน้ากูบังตากูไม่ได้นะ อืม เออเมื่อวานเนี่ยกูก็ไม่ได้ไปโกรธเกรี้ยวอะไรนะกูไม่ได้โมโหอะไรนะ เออ จริงป่ะ แล้วกูก็ไม่ได้ไปรับเงินแม่แม่คนไหนมานะ แม่แม่คนไหนนะที่มีผู้หญิงคนนี้โอนตังมาให้นะ หรือว่ามี เอฟ ซี คนไหนโอนตังมาให้ผมนะมารายงานตัวหน่อยนะ เออ อีดำใส่ร้ายมันคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นเหมือนมันไง ที่มีแม่แม่โอนตังให้กับมันนะ ผมมีผู้ใหญ่ใจดีมาสปอนมา support ในการซื้อของ นะครับ ผมไม่มีผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาช่วย นะครับ นะนะคะ ก็มีแต่แม่แอนแดนไกลคนเดียวกูมีแม่แอนแดนไกลกูคนเดียวที่โอนมาให้ ค่ากับข้าวสามพันห้าพันมีแม่แอนแดนไกลคนเดียวมึงเข้าใจไหมอีดำ เออมีแม่กูคนเดียวที่ช่วยนะครับ เออเมื่อคืนก็จะช่วยค่าทนายมานะคุณแม่กูเนี่ยกูรับเงินคุณแม่กูคนเดียวถ้ากูจะโดนคุณคนอื่นแฉกูไม่กลัวนะกูกลัวแม่แอนแฉกูคนเดียวตอนเนี้ย นะ เออ คนอื่นจะยังไงกูไม่รู้นะแม่คนไหนกูไม่สนใจนะครับนะเออ แม่กูมีคนเดียวก็คือแม่แอนอย่างอย่างไอ้แต่มันก็มีแม่ก้อยของมัน กูก็มีแม่แอนเข้าใจปะเออ ที่กูเคารพรักที่สุดถ้ากูจะตายกูก็ตายเพราะคนนี้คนเดียวเข้าใจปะ กูจะโดน อีเหี้ย แม่แม่คนไหนโอนตังให้กับขาหมูนะ ส่งสลิปให้ใหม่ธนวันแฉเลยนะแต่อย่าไปโอนเงินค่าเซฟค่าสิ่งสินค้าน่ะสั่งกระเป๋าสองพันโอนค่ากระเป๋าให้ใหม่ธนวันมาแฉไม่ได้นะ ไม่เอานะอย่างนั้นน่ะ อืม นะคะอย่าหาทำเราท้าค้าขาย โอ้ย กูอีดำแม่แม่อีดำหลุดแล้วค่ะ อีดำหลุดค่ะ ตอนนี้ฟาดงวงฟาดงาไอหมูค่ะไอหมูไปทำอะไรให้ไอหมูแค่ทำหน้าที่พลเมืองดี นะอีแม่กาดำเป็นอะไรคะอีแม่ค่ะอีแม่กาดำในทางเรื่องนี้เป็นอะไรคะ อีแม่ต้องมีสตินะคะถ้าอีแม่ไม่มีสตินะคะอีแม่ก็จะหมดสตังค์นะคะ อีแม่ ไอ้ขาหมูมันฝากบอกมานะ เตรียมตัวแปลงที่สองยัง อืม อีแม่อีแม่กาดำ ในนิทานเรื่องนี้ เรื่องสมมตินะเป็นเพียงเรื่องสมมติเป็นเพียงแค่นิทานนะ อีแม่กาดำรู้เรื่องยัง แปลงสองเนี้ยคุกนะ นายแม่ อีแม่ไม่ต้องเครียดหรอก เรือนจำสกลนครรอคุณแม่อยู่นะเพราะนั้นเป็นเขตของเต่างอยเต่างอยเต่างอยอาจารย์เต่างอยเต่างอยลองแสงทำงานเต่างอย จริงไหมคะ คุณแม่กาดำขา สกลนครกับนครพนมมันติดกันนะคุณแม่ทำให้เขาติดที่นครพนมติดที่นครพนม เดี๋ยวคุณแม่อาจจะต้องติดที่สกลนครอยู่ใกล้กันเลย เข้าใจไหมคะ เรือนจำทหารหญิงอ่าสกลนครนะครับคุณแม่แปลงที่สองอ่ะนะคะ เออ นะคะ ถ้าโยศถ้าโทษมันถ้าถ้าโทษมันแรงก็อืม ก็หนักหน่อยแม่โอ้ก็ ก็รับกรรมไปนะแม่นะ ถ้าข้างในสบายหลายคนคงไม่ออกมาคุณแม่จะได้รู้รสไปทำไง เข้าใจปะอืมคุณแม่จะได้รู้รสไงเออว่าเนี่ยอย่าทำนะอย่างเงี้ยที่หลังก็จะไปทำอีก ไอ้พวกที่ชอบเป็นนายทุน ชอบฟ้านซื้อที่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่คุณแม่กาดำทำไมต้องมาใจร้ายมาแช่งให้ขาหมูว่าโอ้ตายแล้วคุณแม่หลุดไปแล้วว่า เออแล้วก็ประกาศตรงนี้เลยนะว่าดิฉันไม่เคยไม่เคยรับเงินใคร นะคะ อืมก็มีบ้างแหละเออก็มันก็ต้องมีบ้างนะคุณแม่กาดำนะ เออแต่ไม่ได้เยอะเหมือนคุณแม่กาดำนะดิฉันก็ได้มีของแม่แอน นะครับ ของพี่หนุ่ยเราชัดเจนอยู่แล้ว อีแม่หลุดค่ะ อีแม่กาดำไปแล้วนะคะในทางนี้ค่ะ โอเคนะคะ